สวัสดีครับอยู่กับงานช่างสัมปะปินะครับวันนี้ผมจะมาเพิ่มแผงโซลาร์เซลล์อีกหนึ่งแผงเพื่อเพิ่มให้กับชุดโซลาร์เซลล์ชุดเริ่มต้นของผมนี้นะครับสำหรับแผงโซลาร์เซลล์นะครับก็เป็นแผงนะครับเป็นแผงขนาดเท่าเดิมกับแผงแรกนะครับก็คือเป็นแผง สิบแปด โวลต์ ห้าสิบ วัตต์นะครับงบน้อยหอยสังเราค่อยๆเพิ่มทีละหนึ่งแผงนะครับอ่ามาดูฝั่งนี้นะครับอันนี้ก็เป็นแบตรถยนต์เก่าของผมนะครับที่ผมปลดประจำการแล้วนะครับก็เป็นแบต สิบสอง โวลต์ หกสิบห้า แอมป์นะครับผมต่อเข้าไปแล้วนะครับสำหรับ charger นะครับก็เป็นแบบ เอ็ม พี พี ที นะครับตอนนี้กำลังชาร์จอยู่นะครับนี่เห็นไหม หนึ่งจุดหก แอมป์สามารถรองรับแรงดันไฟได้ถึง หกสิบ โวลต์นะครับครับสำหรับการต่อแผงนะครับมีคนคอมเมนต์มาถามผมว่าจะต่อแบบขนานหรืออนุกรมดีนะครับวันนี้ผมเลยจะมาต่อทั้งขนานและอนุกรมให้ดูนะครับไปดูกันเลยครับ ครับทีนี้ผมจะมาต่อแบบอนุกรมให้ดูก่อนนะครับแล้วก็เอาบวกแผงแรกนะครับมาเข้ากับลบแผ่นที่สองนี้นะครับเสียบเข้าไปเลยครับ กับแบบนี้เราก็จะเหลือขั้วบวกอยู่ฝั่งนี้นะครับขั้วลบอยู่ฝั่งนี้โอเคทีนี้เราก็สายที่มาจากชุดโซลาร์เซลล์นะครับจะเสียบบวกหรือเสียบลบก่อนก็ได้นะครับผมเสียบบวกก่อนเข้าไปเลยนะครับ กับนี่ฝั่งนี้ก็เป็นลบนะครับลบเข้าลบเลยกับแบบนี้นะครับก็เสร็จแล้วอันนี้คือการต่อแบบอนุกรมนะครับทีนี้เราก็มาวัดโวลต์ลอยกันก่อนนะครับอันนี้ผมเอาเบรกเกอร์ลงไว้ก่อนนะครับจิ้มเลยครับโวลต์ที่ได้นะครับ สามสิบเจ็ดจุดแปด นะครับโวลต์ก็จะได้เพิ่มขึ้นนะครับทีนี้ผมเอาเบรกเกอร์ขึ้นเลยครับ เป๊ะนี่ อันนี้คือกระแสการชาร์จนะครับ ดูครับกำลังบูตอยู่นะครับ ก็น่าจะนิ่งแล้วนะครับ สามจุดหนึ่ง สามจุดสอง นะครับโอเคก็ได้ประมาณนี้นะครับครับสำหรับการต่อแบบอนุกรมนะครับก็มีข้อพิจารณาอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับตอนนี้ชาร์จอยู่ที่ สามจุดหนึ่ง แอมป์นะครับ มาดูนะครับ ผมปิดไปหนึ่งแผงเนี่ยครับไม่เต็มด้วย มาดูกระแสนะครับ <laughs> กระแสอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่ง แอมป์ครับสำหรับการต่ออนุกรมนะครับเมื่อโดนบางหนึ่งแผงเขาก็จะผลิตได้น้อยมากนะครับตามเท่าที่เห็นนะครับ ศูนย์จุดหนึ่ง แอมป์นะครับ ครับทีนี้เรามาต่อแบบขนานกันดูนะครับเราต้องใช้ข้อต่อแบบนี้นะครับฝั่งนี้เป็นขั้วบวกนะครับแผงที่หนึ่งมาเข้ากับขั้วบวกแผงแผ่นที่สองนะครับเข้าเลยครับ กราฟ กราฟแบบนี้นะครับเหลือขั้วลบใช่ไหมครับแผ่นที่สองแผ่นที่หนึ่งอยู่ตรงนี้ครับแล้วก็ใช้ขั้วต่อแบบนี้นะครับเสียบเข้าไปเลยอันนี้ผมซื้อมาเผื่อไว้นะครับอันนี้ไม่ได้ใช้นะครับทีนี้เราก็จะได้ตรงนี้ขั้วบวกขั้วลบอยู่ฝั่งนี้นะครับแล้วก็ต่อขั้วบวกหรือขั้วลบก่อนก็ได้นะครับอันนี้สายที่มาจากแผงนะครับอันนี้ขั้วบวกต่อเข้าไปเลยครับครับฝั่งนี้ก็เป็นขั้วลบดันเข้าไปเลยครับแบบนี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วครับทีนี้เรามาวัดโวลต์ลอยกันนะครับเบรกเกอร์ลงอยู่นะครับจิ้มเข้าไปเลยอ่าโวลต์ที่ได้นะครับ สิบแปดจุดแปด โวลต์นะครับโอเคก็ได้แล้วนะครับโวลต์เท่าเดิมนะครับทีนี้เราก็เอาเบรกเกอร์ขึ้นเลยครับ เป๊ะ เริ่มผลิตแล้วครับ โอเคนะครับก็ประมาณนี้นะครับ สามจุดศูนย์ แอมป์นะครับมาทีนี้เรามาลองเทสดูแบบเมื่อกี้นะครับกระดาษแผ่นเดิมนะครับ แปะไว้แผ่นแรก อ่ะอันนี้คือการทดลองนะครับ นี่ครับกระแสก็ยังผลิตอยู่นะครับ หนึ่งจุดห้า แอมป์โอเคเราก็ได้ตามนี้นะครับการต่อแบบขนานเมื่อโดนบังอีกแผ่นหนึ่งอีกแผ่นหนึ่งก็ยังผลิตอยู่นะครับก็ได้ตามนี้เลยครับ ครับทีนี้ผมจะมาสมมุติหรือตีต่างว่าฝนตกหรือฟ้าครึ้มระหว่างการต่อแผงแบบอนุกรมหรือขนานแบบไหนจะผลิตกระแสได้ดีกว่ากันนะครับอันนี้ผมต่อแบบอนุกรมก่อนนะครับผมจะปิดผ้าแผ่นนี้นะครับผ้าสีเทานะครับอันนี้คือการทดลองนะครับปิดไว้เลยครับ ปิดให้มิดโอเคก็ได้ประมาณนี้อ่ะไปดูทางนู้นกันเลยกระแสที่เขาผลิตได้นะครับ ศูนย์จุดแปด แอมป์นะครับ ศูนย์จุดเจ็ด อ่าเดี๋ยวนะครับยังไม่เสถียรนะครับก็ประมาณ ศูนย์จุดแปด นะครับโอเคก็ได้แล้วนะครับการต่อแบบอนุกรมฝนตกฟ้าครึ้มอันนี้คือการทดลองนะครับ ครับทีนี้เรามาทดลองต่อแบบขนานกันดูนะครับสมมุติว่าฝนตกฟ้าครึ้มนะครับปิดเลยครับที่ต่างดูนะครับอันนี้คือการทดลอง อ่ะไปดูฝั่งนู้นกันเลยครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บ กระแสที่ได้นะครับ ศูนย์จุดแปด แอมป์ก็พอๆกับการต่ออนุกรมนะครับอันนี้คือการทดลองนะครับก็ได้ประมาณนี้เลยครับ ครับทีนี้เราก็มาสรุปกันนะครับการต่อขนานหรือแบบอนุกรมนะครับกับชุดโซลาร์เซลล์ของผมนี้นะครับระบบ เอ็ม พี พี ที นะครับการต่ออนุกรมนะครับถ้าแดดแรงๆนะครับเหมือนจะผลิตกระแสได้เยอะกว่านิดหน่อยนะครับ สามจุดหนึ่ง สามจุดสอง นะครับขนานก็อยู่ที่ สามจุดศูนย์ นะครับสำหรับฝนตกฟ้าครึ้มนะครับผมจำลองโดยใช้ผ้าเอ่ออะไรพลาสติกเนาะมาคลุมไว้ก็ได้กระแสพอๆกันนะครับก็คือ ศูนย์จุดแปด นั่นเองนะครับแต่มีข้อพิจารณานะครับกรณีที่ว่าการต่ออนุกรมนะครับเราใช้กระดาษไปบังนะครับปรากฏว่าผลิตได้น้อยมากนะครับโอ้โหอันนี้ต้องพิจารณานะครับสำหรับการต่อแบบขนานนะครับเมื่อโดนบังอีกหนึ่งแผงอีกหนึ่งแผงก็ยังผลิตอยู่ก็ถือว่าใช้ได้เลยครับโอเคอันนี้เราก็พิจารณาเอานะครับจะต่อแบบขนานหรืออนุกรมก็ได้นะครับสำหรับบ้านผมแล้วมีต้นไม้มาบังเยอะนะครับผมขอเลือกเป็นการต่อแบบขนานก็แล้วกันครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ